อ่ะได้ค่ะ โดนัทประกาศแต่งงานเหรอคะ
ฮะ
ที่เขาบอกว่าโดนัทจะประกาศแต่งงาน
อ๋อปลดประจำการเฉยๆโอ้โห
อ๋อ
แต่หลายคน
ตกใจหมดเลย
หลายคนนึกว่าศึก
ฮะ
เออเป็นยังไงบ้างคะ
เมื่อกี้พี่พี่ก็บอกว่าศึก
ชีวิตหลังปลดประจำการ
ครับผมก็เพิ่งปลดวันที่สามสิบเมษาที่ผ่านมานี่เองครับผม ก็วันนี้วันที่
อ่า
วันที่สี่ห้าห้า
สี่ ห้าอ่าวันที่ห้า
อ่ารีวิวสองปีใช่ไหม หนึ่งปี หนึ่งปีกว่าอ่ะเป็นไงบ้างที่อยู่ในกรมมันยังไงบ้าง
หนึ่งปีฮะหนึ่งปี ก็ตอนนี้รู้สึกโล่งดีกว่า เพราะว่าเสร็จสิ้นภารกิจของเราแล้วเนาะตั้งหนึ่งปีที่เราตั้งใจอยากจะทำให้มันเสร็จอะไรเงี้ยเพราะว่าก่อนหน้านั้นเราก็บวชก่อนเดือนกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็เป็น ภารกิจต่อ mission ต่อที่ที่จะมาเป็นรับราชการทหาร ก็เสร็จสิ้นละหน้าที่ลูกผู้ชายไทย
อืม อืมจริงๆมันเป็นความก่อนหน้านี้ที่เราสมัครเพราะเราตั้งใจว่าเราจะไอ้นี่เลย
ใช่ครับผมมันมันมันก็เป็น plan ในชีวิตผมอะเนาะที่ที่เรา plan ไว้ว่าอ่าสักครั้งหนึ่งเราอยากจะบวชให้ให้กับคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็อ่ารับใช้ชาติ แค่นี้ก็ก็เสร็จสิ้นอะไรเราแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นเป็นสิ่งที่แม่เขาอยากอยากเห็นด้วย
อืม อ่าอ่า
เอออะไรเงี้ยมันเป็นเป็นความฝันของเขาอะไรเงี้ยผมเราก็ทำให้ให้เรียบร้อยแล้ว
หมายถึงว่าเรื่องบวชด้วยแล้วก็เรื่องเป็นทหารด้วย
ถูกต้องครับผมทั้งทั้งสองแบบ
แม่เขาฝันว่ายังไงบ้างคือเขาบอกความตั้งใจเขายังไง
เออคือคือเอาเอาจริงนะตั้งแต่เด็กอะแม่แม่อยากเห็นเรารับรับราชการทหารแค่นั้นเองแต่แต่ก็
อ่าอ่า
ก็น่าจะเป็นความฝันของเขาแหละแต่เราเราก็รับรู้ได้แล้วคืออย่างหนึ่งมันเป็นเป็นหน้าที่ที่ เรา ครั้งหนึ่งในชีวิตแล้วกันที่ที่จะได้รับใช้ชาติในในในฐานะของ ราชการทหารรับราชการทหารอะไรอย่างเงี้ยผมก็ก็มีโอกาสก็ได้ทำ
อืมจริงๆจริงๆย้อนกลับไปความตั้งใจตอนเด็กว่าจะต้องทำความฝันแม่แต่ด้วยความที่อาชีพเราเป็นนักแสดงอะ
อืม
วันนั้นมันสองจิตสองใจไหมว่าเราจะเป็นทหารไหมหรือว่าอะไรยังไง
มันมันก็ไม่คือเขาก็เข้าใจแหละครับเพราะว่าเราทำงานตั้งแต่เด็กเนาะตั้งแต่อายุสิบห้าอะไรเงี้ยมัน มันก็เขาเขาเขารู้แหละรู้แนวทางการทำงานของเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยว่ามันมันไม่ได้เป็นตามที่ที่เขาคาดหวังนะแต่ว่ามันก็เป็นโอกาสที่ที่สามารถทำได้อะไรอย่างนี้เฉยๆครับ
อืมและหนึ่งปีที่อยู่ในกรมเป็นยังไงบ้างครับกับชีวิตทหาร
อ๋อก็สนุกดีครับได้ประสบการณ์ใหม่เนาะก็หลายๆอย่างที่เราไม่เคยได้สัมผัสไม่เคยได้ได้อยู่อยู่ อยู่ทำอะไรเงี้ยมันมันมันก็ได้ได้ลองทำอืมเรื่องระเบียบวินัยการตื่นมาต้องเป๊ะตามนี่ตามนี่อะไรเงี้ยผมอยู่ในกรอบในเกณฑ์ตลอดอะไรเงี้ยผม
อืมพอพอวันนี้ออกมาแล้ววันที่สามสิบแม่ว่ายังไงบ้างกับสิ่งที่ลูกชายทำสอง mission ได้สำเร็จแล้ว
ก็ ฝึกฝึกตัวเอง คื อ หลายหลายๆคนอาจจะเห็นรูปที่แบบถือของแล้วก็ยิ้ม <laughs> แล้วเมื่อกี้มีคนแซวอยู่ก็บอกว่าอ่ามันเป็นจังหวะแบบคุยกันเฉยๆอะไรก็บอกแค่ว่าเรียบร้อยแล้วนะเราทำทำหน้าที่ตรงนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะอะไรมันมันมันก็เป็นความภาคภูมิใจของเขาอีกอย่างหนึ่ง
จริงๆเราอยากจะต่อยอดในเรื่องของข้าราชการทหารอะไรอย่างนี้ต่อต่อไปไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม ดูมองมองเรื่องโอกาสข้างหน้าดีกว่าครับแต่ว่าในใน part ตอนนี้มันมีหลายคนถามว่าพี่จะต่อนะตรงนี้อีกไหมอ่าด้วยความที่เอาเอาง่ายๆเราผ่อนผันมาจนอายุอายุอายุเราแบบไปเออครบกำหนดที่มันจะต้องแบบรับอ่าถ้าสิบปีจะต้องอายุเท่านี้ถึงเท่านี้อะไรเงี้ยมันมันเกินแล้ว
ครบกำครบกำหนด อ่า
อืมเราก็ก็ก็แค่นั้น
อ่าอ่าอ่าอย่างจากนี้เราวางแผนชีวิตเรายังไงบ้าง
ครับผม
หลังจากที่บวชแล้ว
อืม
รับทหารแล้ววงการบันเทิงมันต้องยังไงบ้าง
ครับ อ่าก็กลับมารับงานเหมือนเดิมครับผมกลับมาหลายๆคนก็ถามว่าหลังจากนี้พี่จะกลับมารับงานละครอีกไหมกลับมารับแบบเล่นเรื่องการแสดงอีกไหมอะไรเงี้ยเราก็บอกกลับมาเหมือนเดิมแหละเพราะว่าอาชีพหลักของเราคือตรงนี้แต่ว่าอาจจะมีอาชีพเสริมในเรื่องของธุรกิจหลายๆอย่างที่มันอาจจะโผล่ขึ้นมาในชีวิตอะไรเงี้ยก็กำลังกำลังคิดอยู่กำลังไต่ตรองตกตกตกตะกอนเรื่องพวกนี้อยู่ครับ
อืม อืม แสดงว่าคนกังวลว่านึกว่าไปแล้วไปเลยหมายถึงว่าบวชแล้วจะเป็นทหารแล้วก็บวช
<laughs> เออหลายคนผมก็งงนะผมไปแล้วไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ยังไง
<laughs> ยังยังอยู่ยังอยู่
ยังไงบ้างมันมีคนทักเยอะไหม
มีเยอะครับเวลาเราไลฟ์อยู่ในอยู่ในแบบ
ช่องทาง
เอ่อในค่ายเนาะเออเราก็ไลฟ์อยู่แล้วก็มีคนถามว่าพี่พี่จะจะกลับมาเล่นอยู่ไหมจะกลับมาเล่นละคร อ๋อผมบอกแล้วว่าผมพักงานละครหนึ่งปีเฉยๆไม่ได้พักตลอดไป
เออเออเออ
<laughs> ยังกลับมาอยู่เหมือนเดิมครับผม
แสดงว่ามีคนเข้าใจผิดเพราะว่าบวชเสร็จแล้วเป็นทหารเลยแหละคนรู้สึกว่ามันทำไมมันยาวนานจังเลยทั้งที่มันแค่
อ่ามันมันเป็นช่วงช่วง plan ที่เรา plan ไว้ก็คือก่อนหน้านี้เราเรา plan ไว้แล้วเราปิดละครไปสองเรื่องเรื่องเล่ห์ร้ายเกมลวงกับรักร้ายสายลับแล้วก็หลังจากนั้นก็คือเป็นเป็นปีช่วง gap ที่เราบอกกับช่องไว้แล้วว่าเราเราขอช่วงนี้บวชแล้วก็รับราชการทหารอะไรประมาณเนี้ยฮะ
อืม แสดงเมื่อกี้เราบอกว่ากลับมาก็จะมา รับละครด้วยแล้วก็จะมีงานอย่างอื่นด้วยแสดงว่าหนึ่งปีผ่านไปวงการบันเทิงมันก็เปลี่ยนไปเยอะมาก
อืมก็ก็ไม่ได้ติดตามเลยขนาดนั้นแต่ก็ยังคอยดูคอยอะไรอยู่ก็สอบถามหลายๆคนว่าเป็นยังไงบ้างงานเป็นยังไงบ้างอะไรครับผมก็ก็ศึกษาตลอดก็ดูตลอดเพราะว่าอ่าเราเราก็โตขึ้นระดับหนึ่งเนาะเราก็ต้องหาอะไรที่มันมันรู้สึกมันมันก็เลยมีมีอีกช่องทางหนึ่งที่เราจะต้องทำ ในเรื่องธุรกิจส่วนตัวอะไร
คือหาอะไรที่มันมั่นคงกว่า
มันมันจริงๆมันก็ทำให้เป็นความมั่นคงได้ในในในอาชีพนักแสดงเนาะเพราะว่าถ้าเรายึดในเรื่องอาชีพนักแสดงเราเป็นสินค้าสินค้าหนึ่งอะไรเงี้ยถ้าเรามีรู้สึกว่าเราทำดีเรามีมีมีสิ่งที่ดีในตัวเองมันเวลาจะไปที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยคนคนก็อยากจะได้ไปเล่นอะไรเงี้ยผมเราสิ่งที่เราทำได้ก็คือใน part ของนักแสดงก็คือพัฒนาตัวเองอ่ารักษาตรงนี้แล้วก็เหมือนแบบ ไต่ไปเรื่อยๆค่อยๆไต่ไปเรื่อยเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับผม
อ่ะอย่างไรคนมองว่าเออในการการบางคนรู้สึกว่าเป็นนักแสดงอิสระดีกว่าจะได้มีช่องทางมากขึ้นตรงนี้เรามองยังไงบ้าง
อืม จริงๆมันก็มันก็เป็น เอ่อหลายๆความคิดเนาะเราก็ ก็ก็ดูก็ดูหลาย ๆ คนว่าในในทิศทางไหนอะไรเงี้ยก็ เราก็ดูในในโอกาสของผมเองแหละครับผมเพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่เราอยากจะทำในเรื่องของการแสดงในเรื่องผลงานของเราเราอยากออกให้มา ออกมาให้ดีในในในทุกผลงานที่เราอยากจะออกมาเนี่ยครับใน ในเดี๋ยวนี้ก็ต้องกลับไปคุยเรื่องโปรเจกต์เพราะว่าอ่าก็เริ่มจะหมดสัญญาในในปีนี้แล้วครับผมก็ไปคุยเรื่องสัญญากับของช่องเจ็ดต่อ
อันนี้คือสัญญาคือหมดปลายปีนี้หรือว่า
ปลายปีนี้
อืมแสดงว่าหลังจากนี้ไปเราก็ได้เห็น
รอรอติดตามแล้วกันผมเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปไปไปคุยกับทางทางช่องต่อ
มีปรึกษารุ่นพี่ไหมครับเพราะด้วยความรุ่นพี่เราหลายๆคนก็แบบหันมาเป็นอิสระหลายๆคนแล้ว
เอ่อ ผมมองผมมองในเรื่องของ โปรเจกต์มากกว่าเนาะว่าเวลาเราไปนั่งคุยกันเราก็ต้องคุยกันว่าโปรเจกต์ของเรากับโปรเจกต์ของเขาเนี่ยมันมันไปในทิศทางเดียวกันหรือเปล่าสิ่งที่เราอยากจะให้ออกมาในสิ่งของเขาและ สิ่งที่เราคาดหวังอยากจะให้ออกมาเรายังเป็นเป้าหมายเดียวกันอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับก็ต้องไปเป็นรายละเอียดที่เราต้องไปคุยกับทางฝั่งช่องอีกที
อืม อืมไม่สมมติสมมติสมมติเลยถ้าเป็นนักแสดงอิสระเรามองหนทางยังไงบ้างหลังจากที่รุ่นพี่เขาก็เป็นกันเยอะ
อืม ในในเรื่องของโอกาสดีกว่ามันมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียเนาะถ้าถ้าถ้าเป็นอิสระมันก็สามารถหลาย ๆ ที่อะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ในเรื่องของ ของการเป็นไอไอตรงเนี้ยเนาะมันก็ยังโคกับช่องอยู่ก็สามารถคุยกันได้เวลาเขามีโปรเจกต์อะไรหลาย ๆ อย่างก็ตอนตอนนี้ก็ก็ได้ยินข่าวทางทางช่องครับผมก็มีหลาย ๆ โปรเจกต์ที่ที่จะมาให้เห็นกันครับ
ด้วยความที่ช่องเจ็ดเปิดกว้างเรื่องของซีรีส์วาย
ครับ
โดนัทล่ะคะอยากเล่นไหม
ก็เอาไว้ไว้มองมองเป็นโอกาสดีกว่าเขามีคนคนถามมาเยอะครับผมว่าอันนี้เราไม่ได้ปิดกั้นตัวเองว่าเราจะต้องในเรื่องของมุมมองการแสดงในการถ่ายทอดเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยมันก็สามารถถ่ายทอดได้หลายรูปแบบอันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่
ใจไหม
ที่จะ ถ่ายทอดได้อะไรเงี้ยผมผมผมมองว่ามันก็เป็นการเปิดกว้างอีกระอีกระดับหนึ่ง
จริงๆจะเข้าไปคุยเรื่องสัญญากันอีกทีเมื่อไหร่คะ
อ่าเดี๋ยวก็น่าจะเร็วๆนี้แหละครับผม
เราเตรียมข้อเสนอหรือยื่นยื่นข้อตกลงอะไรยังไง
ยังยังครับยังยังยังเพราะว่ายังยังอีกอีกนานครับอืม
บ้างยัง
อย่างเมื่อกี้โดนัทบอกว่าย้อนกลับไปที่แม่บอกว่าบวชแล้ว เป็นทหารแล้วก็เหลือแต่งงานอันนี้แม่ขอไหมว่าจะต้องอายุเท่าไหร่
ฮะเรื่องอะไรเรื่องงานหรือแต่งงานนะ
ฮะ แต่งงานเพราะ
โอ้
เออ
ว่ามันทำหน้าที่ชายไทยสาม
โห
ใช่
อย่างครบแล้วไง
มันเหลืออีกหน้าที่หนึ่ง
เออมันเหลือสองอย่างเหลือเรื่องแต่งงานอย่างเดียว
เอาละ บวชแล้ว
บวชแล้วเป็นทหารแล้วเนี่ยเหลือชายไทยก็คือมี
รออ่าเบียด
เบียด
เมีย
เบียดเลยค่ะ
เบียดเลยเหรอ่ะ
อืม แต่ว่าแม่ก็ถามใช่ไหม
ไม่ถามไม่ถามแกแกไม่ได้กดดันเรา
อ่า
อืมแกส่วนมากหลาย ๆ อย่างที่ที่เราทำอ่ะเนาะเขาเขาจะเอาที่เราสบายใจเขาจะไม่ค่อยกดดันเราเท่าไหร่
อืม
อืม
แต่นึกมันเป็นคือหนึ่งในโปรเจกต์ของชายไทยแล้วเมื่อกี้ถามอ่ะ
หนึ่งในโปรเจกต์ด้วย
เออ
ก็น่าสนใจเดี๋ยวขอขอกลับไปคิดก่อนละกัน
น่าสนใจคือยังไง
โปรเจกต์นี้คืบหน้าไปถึงไหนแล้วคะมีแบบแผนยังไงบ้าง
<laughs> รู้สึกทุกคนแบบพูดถึงเรื่องโปรเจกต์นี้แบบตาลุกวาวกันหมดเลย
กับโปรเจกต์นี้ ใช่ค่ะ
เอ
คืบหน้าไปถึงไหนแล้วคะ
อ ยัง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 
มีคนคุยคุย
ยังยังก็มีครับก็มีก็มี
เป็นคนในหรือคนนอกคะ
เพราะอะไรเสียงดังขนาดนั้นอะ
คนในหรือคนนอกเลยนะ
ไม่บอกเลยกันไม่บอกเลยกันไม่บอกเลย
อืม
อ่าไม่บอกแต่ว่ามีแล้วเนอะ
มีคุยคุยอยู่
อ่าแต่อันนี้แต่คือโปรเจกต์นี้แม่ยังไม่เด้งใช่ไหม
ไม่เร่งไม่เร่งไม่เร่ง
เออ
เอาเราพร้อมดีกว่าเอาเราพร้อม
อ่ะแต่แต่รู้ว่านี่คือความฝันของแม่อีกหนึ่งอย่าง
ไปถามแม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคราวหน้าพาแม่มาด้วย
เอาผ่าน
<laughs> ไม่อยากตอบแทนแก
ได้ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณค่ะ